สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้สิพาท่านผู้ชมมาเก็บเชอร์รี่ค่ะ เชอร์รี่ค่ะท่านผู้ชมเป็นลูกแบบนี้นะคะ บางคนอาจจะ ไม่เคยเห็นไม่รู้จักนี่ค่ะ เชอร์รี่ เพิ่นสิเป็นไม้พุ่มนะคะท่านผู้ชมเป็นต้นแบบนี้นะคะ เป็นไม้พุ่ม จะออกผลผลิตทั้งปีออกผลทั้งปีนะคะขอให้มีน้ำขอให้ รดน้ำหดน้ำนะคะ ลูกก็จะเป็นแบบนี้ แต่ละสายพันธุ์กับสีรสชาติต่างกัน หวานอมเปรี้ยวหวานอย่างเดียว แบบนี้ค่ะ เปรี้ยวสิค่ะ แบบนี้นะคะ เรามาเก็บกันค่ะ นี่ค่ะเราจะเอาแต่ลูกที่ มันแก่จัด ลูกแดงๆแบบนี้นะคะ นกก็ไม่กินเมืองค่ะนี่ค่ะท่านผู้ชม เชอรี่ที่เราเก็บมาได้นะคะ สวยงามเลยทีเดียวสดๆจากต้นเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูประโยชน์ของเชอรี่นะคะ ก่อนอื่นจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะคะ มีเพื่อนคนหนึ่งนะคะ เขาตามองไม่ค่อยชัดมองไม่ค่อยเห็นนะคะ แต่เมื่อเขาได้นำ ต้นเชอรี่มาปลูกแล้วก็ เก็บรับประทานบ่อยๆนะคะ เพราะว่าเชอรี่นี้จะออกผลตลอดปีนะคะ ทำให้ตาของเขานะคะ กลับมาดี ดีเป็นปกติเหมือนเดิมเลยค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของเชอรี่นะคะ แล้วก็มีประโยชน์อีกมากมายนะคะ ช่วยในระบบย่อยอาหารช่วย ต้านมะเร็งนะคะ ลดอาการปวดของกล้ามเนื้อนะคะ การอักเสบการปวดนะคะ การปวดของ กล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็ ช่วยให้เรานอนหลับ เป็นอย่างดีนะคะ